ซั้นว่า ฮ้วย ๆ ๆ ๆ ว่าซั้นว่า ผัวทางใดอีกว่าซั้น คือว่าจั่งซั้น <chuckles> ข้อยโสดเด้อว่าซั้นว่า เอาติ <chuckles> ฮ้วย <chuckles> อั่นผู้บ่าวเจ้าควงอยู่นั่น ผู้บ่าวติซั้นน่ะ <chuckles> ผัวจั่งใดอีก ข้อยโสดเด้อว่าซั้น อย่าว่าจั่งซั้นยายว่าซั้น <laughs> หลานศรีบาน <chuckles> ว่าจั่งใดหลานศรีบาน ข้อยคนโสดแหมว่าซั้นว่า ฮ้วย ๆ ๆ ๆ ว่าซั้น ช่วยอยู่จ้า ยายไพ แต่ช่วยน้อยกว่าอยู่กรุงจ้าว่าซั้น คือว่าจั่งซั้นว่าซั้น คือมาขาย <laughs> หลานศรีบาน ไวน์ ไวน์บ่ทันได้รินเบิดแก้วอยู่ยาย ยาย บ่ทันได้ บ่ทันได้รินรอบสองอยู่ <laughs> มาขายกันว่าซั้นว่า บ่ได้ขาย <laughs> แก้ข่าวเลย แก้ข่าวเลยว่าซั้นว่า <chuckles> สิว่าจั่งใดล่ะ ฮึ แก้ข่าวจั่งใดวะ ยาย เจ้ามาขายข้อยแบบนี้ โอ๊ย หลานศรีบาน เว้าไปบ่เป็นแล้ว ผัว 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 เออ เออ ๆ คิดออกแล้ว หลานศรีบาน ยายไพเลาเป็นโสด เลาเป็นชะนี เขาบอกว่ายายชะนีเอิ้นแต่ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊ ผัว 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 เห็นไหม นาย <laughs> เอา เอาแล้วเป็นชุด เป็นชุดแล้ว หลานศรีบานเป็นชุดมาเลยบัดทีนี้หลานศรีบาน <chuckles> โอ้ มีอยู่หก มีอยู่หกลูกกะตาหนึ่งยาย มีคนจอบฟังดอกยาย <chuckles> โอ๊ย ตาย ตาย งึด คน ว่าซั้น <laughs> หลานศรีบาน ช่วยข้อยแหน่ ช่วยข้อยแหน่ <laughs> มาอยู่เมืองนอก สี่สิบ ปีแล้ว บ่เคยมีเด้อผัว <laughs> โอ๊ยตายกูตาย ออก ออกมาเลยหกคนเลย <laughs> ออกมาเดี๋ยวนี้ว่าติผู้ใดมาล้วงความลับเป็นแปดแล้วยายตอนนี้แปดแล้วยาย <laughs> สามคนที่อยู่บน <laughs> อยู่ในนี้เจ้าบ้าน เป็นใครว่าซั่นว่า มาเป็นพยานให้ข้อยว่าซั่นว่า ข้อยสิฟ้องยายสูว่าซั่น <laughs> มืดประมาณข่อยว่าซั่นว่า อืม ปาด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 เพิ่มเพิ่มเพิ่มว่าซั่นว่า เจอหมายศาลแน่เจ้า <laughs> หลานสีบานเป็นพยานเด้อหลานสีบานเด้อ หมิ่นประมาทข่อยว่าซั่นว่า เอาหลานสีบานมื้อนี้คือนอนดึกแท้ มันสิตีสองแล้วเด้หลานสีบาน ยายไผยายไผ ผัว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 ว่าซั่นว่า โทษ โทษของ ไวน์แก้วเดียวว่าซั่นว่า ไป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  ลงเถอะหมู่เรา